สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาดูแท็บเล็ตอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นแท็บเล็ต TCL TAB 10 Neo ชื่อยี่ห้อนะครับ TCL แล้วก็ TAB 10 Neo เป็นชื่อรุ่นนะครับ เป็นแท็บเล็ตอีกตัวหนึ่งครับที่อยู่ในราคาคุ้มค่านะครับ เป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว นี่นะครับ จอใหญ่ขนาด สิบ นิ้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับ ราคาไม่เกิน สามพัน บาท ตัวนี้ครับผมซื้อมาจาก เจ ดี Central นะครับ เรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะภายนอกนะครับ ตัวหน้าจอนะครับ ก็จะมีขอบ ซึ่งขอบซ้ายขวาบนล่างครับ ก็มาในแบบที่สวยงามนะครับ ไม่แคบเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าแคบเกินไปเนี่ยก็จะจับยากนะครับ แล้วก็ไม่หนาเกินไป ได้พื้นที่ที่พอดีพอดีนะครับ ตัวนี้มีกล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ ดีมากเลย เพราะว่าเวลาที่เราใช้แนวนอนนะครับ สำหรับการเรียนออนไลน์ หรือว่าประชุมออนไลน์ กล้องมันก็จะอยู่ตรงกลางหน้าเราพอดีครับ นี่ถือว่าทำมาดีนะครับ กล้องอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมี หนึ่งพอร์ตนะครับ ตัวนี้ดีมากให้เป็น ยู เอส บี ซี แล้วนะครับ อ่า เป็น ยู เอส บี ซี เสียบกลับด้านยังไงก็ชาร์จเข้าปกติแน่นอนนะครับ ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็จะมีลำโพง ลำโพงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไมโครโฟนนะครับ จะอยู่บริเวณนี้ อ่า อันนี้ครับ ไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ครับ ตรงนี้จะเป็น อ่า ช่องใส่การ์ดความจำเพิ่มเติมนะครับ เป็น micro เอส ดี card นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีช่องเสียบรูหูฟังครับ แล้วก็มีกล้องหลัง อ่า มีกล้องหลังด้วยนะ ดีมากเลย เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมา มาบ้างนะครับ ก็ในกล่องก็จะมีตัวที่เป็นคู่มือ อ่า อันนี้คือคู่มือของเขานะครับ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเป็นคู่มืออย่างง่ายนะครับ แบบเบื้องต้น ถ้าฉบับเต็มก็ลองไปหาอ่านในเว็บไซต์ดูนะครับ แล้วก็มีตัวสายชาร์จ อย่างที่บอกครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี เอ นะครับ เอาไว้เสียบเข้าหัวชาร์จ แล้วก็ ยู เอส บี ซี เสียบเข้ากับตัวเครื่องนะครับ นี่ก็เป็นหัวชาร์จของเขานะครับ ขนาดแบบพอดีพอดีนะครับ ไซส์นี่ใกล้ๆกับ อะแดปเตอร์ของ iPad Pro นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่คือที่มีให้มาในกล่องมีฟิล์ม แล้วก็มีหัวชาร์จ แล้วก็สายชาร์จ หูฟังไม่มีนะครับ แล้วก็ลองดูสเปคนะครับ จากที่กล่องดูนะครับ สเปคเขาก็จะเขียนไว้แบบนี้ครับ ว่าตัวขอบเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นลักษณะแบบขอบบางนะครับ ซึ่งก็จริงครับ ดูว่าบางดีนะครับ แต่ว่าไม่บางเกินไปเนาะ มันจับได้ถนัดมือ แล้วก็มีโหมดสำหรับเด็ก มี โหมดที่ช่วยลดแสงสีฟ้านะครับ อืม แล้วก็มีเสียงที่เป็นลำโพง สอง ตัวนะครับ for Cinematic Audio ด้วยนะครับ อ่า เพราะว่าลำโพงมันจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ นี่ที่ตัวด้านซ้ายแล้วก็ขวานะครับ สอง ตัวเลย ถือว่าเสียงดังใช้ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็มี Google Assistant ส่วนใหญ่ก็มีให้อยู่แล้วนะครับ หน้าจอ สิบ นิ้ว อ่า มี Wi-Fi แน่นอนนะครับ รุ่นนี้ใส่ซิมไม่ได้นะครับ จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่คล้ายๆกันเป็นรุ่นสูงกว่านะ ตัวนั้นจะแพงกว่าหน่อย แล้วก็ใส่ซิมได้ แบตเตอรี่ให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์ก็พอใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู นะครับ เป็นแบบ Quad Core หรือว่า สี่ ซี พี ยู นะครับ ซึ่งโอเคแล้วครับ อันนี้เป็นมาตรฐานเนาะ ให้แรมมา สอง กิก ความจุเครื่องเนี่ยให้มา สามสิบสอง กล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็เป็นระบบ Android สิบ สเปคพื้นฐานนะครับ สำหรับใช้งานทั่วไป ดูหนังฟังเพลง เรียนออนไลน์ อะไรประมาณนี้นะครับ ร้านที่ผมซื้อนะครับ ที่ เจ ดี Central เนาะ เขาแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ เป็นปากกานะครับ สำหรับใช้งาน ใช้ได้กับทั้ง iPhone iPad นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ Android เนี่ยใช้ได้หมดเลยเนาะ มันลักษณะเหมือนกับว่าใช้นิ้วทัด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 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปากกาไว้ทัด ซึ่งโอเคแหละ มัน มันทำงานได้ใช้ได้ดีเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ในราคาไม่แพง แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะครับ มันเอาไปแท็บกับ iPad Pro ได้ด้วย ตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ ถ้าไปใช้กับ iPad Pro เนี่ย มันก็แท็บเข้าไปได้ แต่ลักษณะการใช้ก็คือมันใช้เหมือนแทนนิ้วมือนะครับ จะให้ไปวาดเหมือนพวกปากกาของ iPad นั้นมัน มันไม่เทียบเท่านะครับ ใช้ลักษณะแทนนิ้วมือมากกว่านะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงปัดซ้ายปัดขวาดูอะไรประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญคือมันใช้กับ iPhone ได้นะครับ ค่อนข้างสะดวกเลยครับ สำหรับคนที่นิ้วใหญ่นะครับ อย่างผมเนี่ยนิ้วใหญ่จะเขี่ย iPhone ก็ลำบากหน่อยนะครับ บางครั้งถ้าจะแตะจุดเล็กๆเนี่ยก็ใช้ปากกาตัวเนี้ยโอเคดีเลยนะครับ ในชุดนะครับที่ผมได้มานะครับ ก็จะมีเคสแบบนี้ด้วย อ่า นี่เป็นเคสของรุ่นนี้ให้เลยนะครับ ตัวเคสก็จะพับแบบตั้งได้ด้วยนะครับ ตั้งเป็นแนวนอนเนาะ อืม ซึ่งค่อนข้างสะดวก เดี๋ยวผมจะใส่เคสแล้วก็รีวิวดูนะครับ ครับ นี่ผมก็ลองใส่เคสดูแล้วนะครับ เคสก็จะเป็นแบบฝาปิดอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็มันสามารถตั้งแบบนี้ได้นะครับ อืม โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือภายในเครื่องนะครับ ก็จะมีแอปติดตั้งมาให้แล้วนะครับ พวก Netflix อะไรนะครับ ก็มีมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าการใช้งานพื้นฐานนะครับ ถ้าเป็นลักษณะใช้โซเชียลนะครับ อย่างเช่นดู Facebook อ่า ลองเปิด Facebook ดูนะครับ การโหลดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างที่เห็นครับ มันก็อาจจะไม่ติดมือหรือ อ่า ไม่ทันใจสักทีเดียวนะครับ ก็เป็นแท็บเล็ตในราคาประหยัดนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆดู ค่อยๆไถไปนะครับ แต่ข้อดีครับก็คือจอใหญ่นะครับ อ่า นี่ก็คือเพจพ่อบ้านไอทีนะครับ นี่นะครับ ลักษณะการไถก็ประมาณนี้ ถ้าไถเร็วหน่อยนะครับ ลองดู ก็จะมีจังหวะโหลดหน่อยนะครับ กว่าข้อมูลมันจะเข้ามานะครับ อันนี้เป็นเล่นเป็นแบบแนวนอนเนาะ เดี๋ยวเราลองทำเป็นแนวตั้งดูนะครับ เนาะ ลักษณะการไถ Facebook ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงลำโพงดูครับ นี่ปุ่มเพิ่มเสียง
ทดสอบทดสอบสวัสดีครับ ไลฟ์แล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวทดสอบเสียงก่อนนะฮะ วันนี้มาล่วงหน้านิดนึง โอเค สวัสดีครับทุกคน
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ดีนะครับของรุ่นนี้ก็คือมันสามารถแบ่งหน้าจอเป็นสองฝั่งได้นะครับ อันนี้คิดว่ามาพร้อมกับระบบ Android สิบ นะครับ ที่อยู่ในแท็บเล็ตที่หน้าจอใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ดูซ้ายขวาพร้อมกันได้เลย ด้านซ้ายเนี่ยเปิด Facebook นะครับ ด้านขวาเนี่ยเปิด YouTube อืม ดูนี่ตัว Lenovo ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ
ขนาดแรมสองกิก แล้วก็ความจุของเครื่องนะครับ สามสิบสอง กิก ซึ่งเพียงพอนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไป ตัวนี้เป็น Android สิบเอ็ด
แล้วก็
แล้วนะครับ แล้วก็หน้าจอ
ลองใช้ปากกาดูนะฮะ
เจ็ด นิ้ว ความละเอียดหน้าจอก็คือ หนึ่งศูนย์สองสี่ คูณ หกร้อย แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกจุดเด่นของเขานะครับ ตัววัสดุของเครื่อง
อ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับ การเปิดแอปซ้ายขวานะครับ ลองดูความลื่นไหลนะครับ อ่า นี่นะครับเรามาลองเทสดูตัวแอปอ่านหนังสือนะครับ ดูครับ อย่างเช่นแอปนี้นะครับ ก็จะสังเกตนะครับว่าแท็บเล็ตที่หน้าจอใหญ่แบบนี้นะครับ ก็จะสามารถปรับตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีพื้นที่ในการอ่านมากขึ้นนะครับ ถือว่าสะดวกเพิ่มขึ้นนะครับ ในการอ่านหนังสือด้วยเช่นกันครับ โอเค แล้วก็อีกแอปหนึ่งที่ผมจะเทสนะครับ ก็คือแอป Zoom นะครับ เดี๋ยวให้เรามาดูนะครับว่าถ้าใช้ตัวนี้นะครับในการเข้าประชุม Zoom หรือว่าในการเรียนออนไลน์ คุณภาพภาพและก็เสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูครับ ภาพแล้วก็เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นี้นะครับ มาจากแท็บเล็ต TCL TAB 10 Neo ครับ อย่างที่เห็นครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็มีย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ ข้างหน้าก็ไม่ได้มีแสงอะไรพิเศษนะครับ เป็นแสงปกตินะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นแล้วก็ได้ยินนะครับ เสียงของแท็บเล็ตรุ่นนี้ แล้วก็ตัว ลำโพงนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวไมค์ก็จะอยู่ด้านบนเมื่อตั้งในแนวนอนนะครับ แล้วก็แท็บเล็ตตัวนี้มีจุดที่ดีนะครับ ก็คือกล้องนะครับ กล้องหน้าอยู่ตรงกลางจอนะครับ เมื่อวางแบบแนวนอน ซึ่งดีมากครับ เพราะว่าทำให้เราสามารถมองตรงไปที่กล้องได้ง่าย ทั้งสองตัวนะครับ กล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังความละเอียด สองล้านเมกะพิกเซลครับ คุณภาพก็เลยอาจจะไม่ได้ ชัดแบบฟุ้งฟิ้งนะครับ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ เอาไปเข้าประชุมหรือว่าเรียนออนไลน์ในช่วงที่หลายคนครับกำลัง work from home ลองตัดสินใจดูครับ นี่คือแท็บเล็ต TCL TAB 10 Neo ครับ
นั่นก็คือภาพแล้วก็เสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับ จากแท็บเล็ตตัวนี้ครับ TCL TAB 10 Neo แล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมได้มาจากการสั่งซื้อแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ ก็คือตัวปากกานี้นะครับ สังเกตดูนะครับว่าปากกาตัวนี้นะครับก็จะมีตัวช่องเสียบชาร์จนะครับที่เป็นแบบ ยู เอส บี ซี ตัวนี้ไม่ต้องต่อบลูทูธหรือว่าอะไรเลยนะครับ เพียงแค่แตะข้างบนนี้นะครับ ก็จะมีสีฟ้าขึ้นตรงนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา นะครับ เปิดเว็บไซต์ คือก็ใช้แตะแทนนิ้วมือนะครับ ก็ ค่อนข้างสะดวกนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราใช้นิ้วมือนะครับ แล้วมันบังข้อความนะครับ เพราะว่านิ้วเราใหญ่แล้วก็แตะด้วยแล้วก็บังนะครับ ตัวปากกาก็ช่วยให้เราแตะได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่ทำให้ดูไปแล้วนะครับ จุดเด่นของแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ คือมันเปิดได้สองแอปพร้อมกันนะครับ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ก็อาจจะเปิดด้านหนึ่งนะครับ เอาไว้ ดูวิดีโอนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คอยดูบทความหรืออะไรต่างๆก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ละคนจะประยุกต์การใช้งานนะครับ ในเครื่องก็จะมีแอปพื้นฐานของ Google มาให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Drive นะครับ หรือว่าแอปอื่นๆ สรุปนะครับ สำหรับคนที่ต้องการหาแท็บเล็ตในช่วงราคานี้นะครับ สามพัน สี่พัน นะครับ บางจังหวะเนี่ยอาจจะได้ประมาณ สามพัน เลยนะครับ อย่างผมเนี่ยได้มา สามพัน ลองหาดูดีๆนะครับ จากร้านค้าต่างๆนะครับ ลองดูร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายทางการของเขาก็ได้ครับ ของ ที ซี แอล นะครับ แล้วก็ลองใส่โค้ดดูนะครับ หาโค้ดต่างๆดู คุณอาจจะได้ในราคาที่ถูกกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับ จุดเด่นหน้าจอใหญ่นะครับ ลำโพงดัง แล้วก็อุปกรณ์เสริมเนี่ยให้มาครบพร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่มีปากกามาให้ด้วยถือว่าดีมาก มีเคสนะครับ มีฝาปิด มีฟิล์ม ตัวฟิล์มที่ให้มาในกล่องมีหนึ่งชุด แล้วก็ฟิล์มที่ให้มากับเคสด้วยนะครับ ก็กลายเป็นว่าเราได้ฟิล์มมาสองตัวเนาะ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับที่เป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆเข้ามานะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้เนี่ยก็อัดวิดีโอหน้าจอได้นะครับ สำหรับบางคนที่อยากจะอัดภาพหน้าจอของ
แท็บเล็ตนะครับ เพื่อเอาไปทำอย่างอื่น เอาไปสอนหรือว่าเอาไปอธิบายอย่างอื่นนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม มันสามารถทำได้ทันทีนะครับ ตรงนี้นะครับ มี Screen Recorder ให้นะครับ แล้วก็เมนูอื่นๆก็มีมาให้นะครับ อย่างแชร์ไฟล์ หรือว่าส่งภาพออกไปที่พวกอุปกรณ์ Google ของเรานะครับ ที่อยู่บนทีวีหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็ฟังก์ชันพื้นฐานทั่วไปเนี่ยทำงานได้ครบถ้วนนะครับ แต่ว่ามีข้อที่อาจจะต้องเป็นข้อสังเกตหน่อยนะครับ ก็คือตัวหน้าจอนะครับ นี่คือความสว่างแบบสุดนะครับ สุดแล้วนะครับ สังเกตนะครับ มันอาจจะไม่ได้สว่างจ้าซะทีเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าไปอยู่ในที่แสงจ้าๆก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ อาจจะต้องหลบแดด แล้วก็หามุมดีๆนะครับ ที่จะใช้กับแท็บเล็ตตัวนี้ โดยรวมนะครับ ทุกอย่างก็ใช้งานได้นะครับ ดังนั้นลองหาดูครับ วันนี้พ่อบ้านไอทีไปก่อนครับ สวัสดีครับ